มีลูกค้ามาแล้ว <laughs> ข้าวโพด อันนี้มะพร้าวอ่อนกับข้าวโพดนะคะ อ่า ขนมบ้าบินจิ๋วนะคะ ที่ตลาดเทศบาลลำปางค่ะทุกคน หอมแล้วอ่ะ มีรูปวงกลมรูปดอกไม้นะคะ แล้วแต่ วันนี้เป็นมะพร้าวเป็นข้าวโพดนะคะ เป็นบ้าบิ่นจิ๋วค่ะ
โมมาทีไรนี่คือเหมือนกับว่าแม่อย่าแต่งหน้ามานะ
<laughs> จริงเหรอแม่
ใช่ คือแบบ
อ๋อ
แต่งหน้ามาทุกวันอะมีวันโมมาทีไรแม่ไม่เคยแต่งหน้ามาสักวันหนึ่งเลย
เหมือนแบบว่าแม่เหนื่อยมาไง แบบวันนี้ไม่อยากแต่งนะ
ใช่ มันมันเหนื่อยมันเหนื่อยมานะเพราะว่ามาจากลำพูนไง
อืม จ้ะ
ใช่โม
Momakin ชาแนลค่ะ
โมกินอะไรก็อร่อย
<laughs> ดูหุ่นก็รู้ใช่ไหมคะ <laughs>
ไม่เวลากินแล้วคือ
อืม
กิน